สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา 11:30 แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำของว่างให้ยายบุญกันนะคะ เดี๋ยวไปลุ้นกันว่าวันนี้เต้าจะทำเมนูอะไรให้ยาย ช่วงนี้ไม่ได้ไปคาเฟ่ เดี๋ยวจัดอะไรเก๋ๆให้ยายกินดีกว่า ไปเริ่มทำกัน มีชีส มีเนย แล้วก็ชีส โอเค จัดไป ได้วัตถุดิบที่มีตามตู้เย็นนะคะ มีขนมปัง มีชีส แล้วก็อันนี้ของโปรดยายก็คือปูอัด เดี๋ยวเราจะมาทำเมนูพิชซ่า แล้วก็นมชมพูของโปรดคุณยายนะคะ อันนี้ขนมปังใกล้หมดอายุแล้ว สงสัยจะต้องทำหมดแจกแบบญาติๆกินด้วย หอม เอาแผ่นแรกก่อนเนาะ ส่วนผสมมีง่ายนิดเดียว มีมายองเนส แล้วก็ซอสมะเขือเทศค่ะ ทำง่ายๆแบบนี้เลย ถ้าใครมีซอสพิชซ่าอยู่ที่บ้านก็เอาซอสพิชซ่าทำได้เลยนะ ทาเข้าไปเลยค่ะ อุ้ย ลืมเนย แป๊บนึง ทาเนยก่อน จะได้หอมๆ ทันไหมนี่ โอ้ยแข็งโป๊ก ก็ใส่ของโปรดยายเข้าไปค่ะ ปูอัด แล้วก็ใส่ ชีส แล้วก็ใส่เชดดาร์ชีสเข้าไปอีก ก็ใส่ชีสอีกรอบหนึ่ง เอาเข้าหม้อไปเลย 180 องศา 5 นาที เดี๋ยวโรยออริกาโน่ นี่ แค่นี้ก็น่ากินแล้วค่ะ เดี๋ยวไปให้ยายกินกันค่ะ
ใส่เอามาซิมกันนะ
เอา ของโปรด
โอ้หวาน หวานหวาน
มีแห้งวะ
เงา
แห้งยาวๆมื้อนี้เฮ็ดยังมื้อนี้
เขาหลอกเมีย
สาวรอ
ไหวแล้วหลอกว่าออกจก ไอ้จกหัวดิ
เมนูของว่างต่อไป พิชซ่าปูอัดชีส อ้าว ซิมมึงกันนะคุณยาย
ปวด
อู้ โอ
ได้ออกมาหมด้
ยืด แซ่บปะ
ครับ
เคยกินบ่นี่พิชซ่า
อ๋อ
บ่เคยกินมาก่อนเล่นบ่ เอาสาวหลอกเมียๆกินโลดวันนี้ข้าวสวยสิกินหยังบัดนี้
อยากนะ
ข้าวสวยว่าอยากเลยเรียนแตะเวียกอย่างเดียว นี่ล่ะผู้เฒ่าข้าวน้ำก็บ่อยาก เดี๋ยวเต่าสิลองซิมมึง
กินหลายๆหรอก ลดความอ้วนแน่มัน อ้วนโพด ไปบ่ได้เลย
กินหยังก็ไม่ได้สิอ้วนติ
นี่บ่ได้กินหยัง
อร่อยอ่ะ ของโปรดเพิ่นนมเย็น อันนี้จะทำให้หลาน ที่เรียนออนไลน์อยู่นะคะ
จับเลยลูก จับเลย มันเหนียววะ
หิว
มันใส่สิ่งเหนียวบ้าหรอก นี่ยายกินหยัง
แม่ก็กินพิชซ่าเนี่ยกับนมเย็น
หากเพียนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไข่กดแค่กดซับสไครต์ บ๊ายบาย ลาไปก่อนเด้อเนี่ย ขอให้เธอมีความสุข โอ้ย ร้องเพลงก็ชื่อว่าได ลาก่อนจากจอนนี้ไปนอนก่อนเรา ดึกแล้วพอแก้วตาถึงเวลาตัวน้องจะหลับนอน ถึงเวลาตัวน้องจะหลับนอน